นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพแด่แม่พ่อครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ศิลนันทาเถรี พระรัตน์ อัฏฐกนิบาต อังคุตตรนิกาย เล่มที่ 23 หน้าที่ 250 ข้อที่ 129 ว่าด้วย ทานที่จัดว่าเป็นมหาทาน ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย อริยสาวกในกรณีนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต ละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ละกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ละการ เว้นขาดจากอทินนาทาน เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นขาดจากมุสาวาท และเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ย่อมชื่อว่า ให้อภัยทาน อเวรทาน อัพยาปัชฌทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทาน อเวรทาน อัพยาปัชฌทาน แก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้ว ย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน อันไม่มีประมาณ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย นี้ ทานชั้นปฐมเป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่เคยถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่เคยถูกทอดทิ้งอยู่ใน ปัจจุบัน และจะไม่ถูก นำมาซึ่งสุข เป็นไปเพื่อยอดอันดี มีสุขเป็นวิบาก เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขพึงปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ทานห้าประการนี้แล เป็นมหาทาน รู้จักกันว่าเป็นของเลิศ เป็นของมีมานาน เป็นของประพฤติสืบกันมาแต่โบราณ ไม่เคยถูกทอดทิ้งเลย ไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีต ไม่เคยถูกทอดทิ้งในปัจจุบัน และจะไม่ถูกทอดทิ้งในอนาคต อันสมณพราหมณ์ผู้รู้ไม่คัดค้าน พระสูตรว่าด้วยทานที่จัดว่าเป็นมหาทานก็เอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ศิระนันทาเถรี เมตตาขยายข้อความในพระสูตร เพื่อความแจ่มแจ้งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
รู้ชัดใส่ใจเรื่อยๆความชัดในกาย สังเกตด้วยนะว่าชัดอยู่ไหม แต่นี่มันคือใส่ใจ ลักษณะที่ปรากฏอาการที่เกิดขึ้น ให้ความใส่ใจ ไม่ตึงเครียดความรู้ชัดไม่ใช่ความตึงเครียด รู้ชัดมันก็ผ่อนคลายอยู่ในตัว มันถึงจะรู้ชัด รู้สึกตัวชัดยังชัดอยู่หรือเปล่า เราบอก ตั้งไว้อีก ลมหายใจเข้ายาวหรือสั้น ลมหายใจออกยาวหรือสั้น เย็นหรือร้อน มีกิริยาอย่างไร ถ้ามันแช่ในอารมณ์มันจะค้างคล้ายจะรู้แต่มันไม่รู้นะมันครึ่งๆนะ สังเกตหน่อยนะ รู้สึกตัว หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ผ่อนคลาย มันจะเริ่มตึงอีกนิดนึงพอนั่งๆเดี๋ยวมันเคยชิน ชีวิตของเราอยู่กับความจริงจังมาก มันก็เลยไปอยู่แช่อารมณ์ความตึงเครียด ไงเราต้องรู้ว่าการที่เราจะเจริญธรรมชาติรู้ตื่นอยู่เนี่ย มันต้องแบบที่ธรรมชาติเขาเป็นอยู่ไม่ใช่อันที่เราสร้างขึ้น ก็เลยมีภาวะผ่อนคลาย รู้ตรงๆ เป็นสูตรคุยเรื่องของ ไม่มีอะไรลบล้างอันนี้ อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยจะเสื่อมไป แต่อันเนี้ยคือบทที่ อยู่คู่โลกนะ นานๆเข้ามรรคแปดต้องรอพระเจ้ามาพบอีกครั้งอย่างนี้นะ แต่เรื่องของ ลักษณะแห่งธรรมอันนี้ ของคู่โลกนะ ว่างั้นเถอะ การเว้นจากการฆ่า เว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยจิตคิดขโมย เว้นจากการ ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย การเว้นจากการ พูดเท็จ การเว้นจากการดื่มสุราหรือของที่ทำให้ขาดสติ เว้นจากสิ่งที่ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะสลายสูญไปด้วย เครื่องน้ำเมาหรือยาเสพติดอันใดก็ตาม การเว้นขาด5ประการนี้เป็นของเก่ามีมานาน ไม่ใช่พุทธเจ้าเป็นคนสร้างขึ้นมีอยู่แล้วแต่ว่ามี เป็นของเก่ามีมานานไม่เคยถูกทอดทิ้งเนี่ยคือมีอยู่แล้ว มาตลอดอยู่แล้วไม่ต้องมีพุทธเจ้าก็มีอยู่นะ นี่เป็นการชื่อว่าเป็นมหาทานเพราะอะไรท่านบอกว่า มันเป็น อัพยทานใช่ไหมข้างในอ่ะ ใช่ไหม รู้นะ เนี่ยมันเป็น ความเบียดเบียนใช่ไหม แต่ถ้าเรา คิดว่าเราเว้น จากการเบียดเบียนเว้นจากสิ่งเหล่านี้มันนะการฆ่าการพูดโกหกก็พูดโกหกเพราะอะไรรักตัว เพราะ ชอบเพราะชังเพราะหลงเพราะกลัวป่ะ มีอะไรมั่ง คนจะมีศีลมีธรรมนี่ มันเป็นคนระดับหนึ่งอยู่นะเห็นไหม ใจเข้มแข็งชัดเจนตัวเองก็จะปลอดโปร่งเรื่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆไม่มีอะไรซ่อน สะดวกสะดวกเป็นสุขนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นมหาทานแล้วก็เป็นที่อเวรทานไม่มีเวรเพราะเรา ไม่ ทำสิ่งเหล่านี้ การฆ่าทำให้เกิดเวร ไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมอะไร ไม่เบียดเบียนใครไม่ขโมยของใคร นะ ไม่จ้องจะเอาทรัพย์ของผู้อื่นนะ ต้องรู้ความเลวของตัวเอง แล้วละเสีย ถ้ามี ถ้าไม่มีเราก็เดินหน้าไปสิ ของที่สว่างกว่านี้สะอาดกว่านี้มีอยู่นะ อันนี้เป็นพื้นฐานของวัฏฏะ นะทีนี้อันที่มันจะสะอาดกว่านี้ก็ต่อยอดด้วยอริยมรรคมีองค์8นะลักษณะไหนควรเว้นควรเจริญควรละควรทำให้เกิดมีควรทำให้สิ้นสุดมันอยู่ในกระบวนการนี้แหละ นะกระบวนการของอริยมรรคมีองค์8หาศึกษาเอา แต่ว่าพื้นฐานนี่5ข้อนี้ ร้อนใจความคับแค้นใจความแห้งใจ เกิดขึ้น นะมากมายเหลือเกินนะ เพราะฉะนั้นเรา อะไรที่เราเคยผิดศีลเนี่ยต้องเห็นโทษของมันนะ จริงไหมไม่ใหญ่นวล ถ้าไม่เห็นมันก็เพลินอร่อยอยู่ตรงนั้นแหละใช่ไหมล่ะ ไม่กลัวบาปกลัวกรรมนะใช่ป่ะ มันต้องรู้ต้องฟังธรรมเนาะไม่งั้นก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้จริงๆอย่างนี้นะ ก็ต้องทีนี้ก็ศึกษา นะ เราฝึกตัวเองท่านบอกว่า เว้นการฆ่าเว้นการลักทรัพย์เว้นการประพฤติผิดในกาม เว้นการพูดเท็จเว้นเสพสิ่งอันขาดสติสัมปชัญญะที่เป็นเหตุให้ขาดสติสัมปชัญญะ ให้เว้นไปนะ นี้ถามว่าเอาที่ผ่านมามันก็เละมาแล้วก็เละต่อไปนะไม่ใช่ <laughs> ผ่านมาเป็นอะไรตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะไรควรไม่ควรใช่ไหมไม่ใช่นวลแล้วก็เป็นคนใหม่สิจะไปยากอะไรล่ะเนาะ รู้ว่าอ๋อท่านให้เว้นอย่างนี้ จริงนะถ้าเราถูกเบียดเบียนบ้างเราก็เศร้าโศก เราเป็นทุกข์ใหญ่ ถ้าไงเราไม่ไปเบียดเบียนเขาดีกว่าอย่างนี้ นะ ถ้าเราโดนบ้างเราอาจจะเพลินอดีตเราอาจจะเพลินบนความทุกข์ของผู้อื่นก็ได้โอ้ยสนุกสนาน นะเดี๋ยววันหนึ่งเถอะ มันนึกไม่ออกหรือจะรู้สึกวันหนึ่งละ นะเพราะนั้นวันนี้ในเสียงธรรมะเราก็ต้อง อันไหนเว้นก็เว้นอันไหนเจริญก็เจริญลุยไป หลับหูหลับตาเชื่อไปก่อนจะได้อิ่มใจนะชนะใจข้างใน ที่มันเป็นเหมือนน้ำทิ่มแทงจิตที่สะอาดเนี่ย ของสกปรกเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมันก็มีผลบุญเกิดขึ้นในจิตมันเป็นมหาทาน พอเราชนะใจกิเลสที่ไร้กาจทั้งหลาย นะ มันก็ เป็นภาวะที่ ทวนตัวเองแล้วก็อิ่มใจ นะแล้วก็อีกอย่างคือสภาพของจิตมันจะ มีกำลังนะมีกำลังของแบบที่เขาแก้วกล้านะ เพราะเราต้องแก้วกล้านะคนเคยเลอะเทอะมาก็ต้อง รู้จักเหตุรู้จักผลเนาะไม่ใช่นวลเนาะเคยกินอยากจะ จับ <laughs> กระทุบเรียกเขากินเรียกเขาทำนะตัวเองทำอย่างนี้นะก็มันอร่อยเนาะเมื่อก่อนอร่อย ก็มันอร่อยใช่ไหมมันนึกถึงความอร่อยบ่ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่มีเลยบ่เอาแล้วเนาะ เป็นคนใหม่อย่างนี้นะเพราะว่าเราจะเจริญ มีชีวิตเป็นมนุษย์ทั้งทีนะ ก็ลองเนี่ยถ้าใครทำไม่ได้บอกว่าโอ้ไม่ได้หรอกต้องดำรงชีพ ถ้าอย่างนั้นขอวันพระวันโกน ลองดูซิมันจะแห้งตายไหมถ้ามันไม่ได้กินไม่ได้อยู่ตามที่มันผิดศีลผิดธรรมเนี่ย นะลองเด็ดเดี่ยวตัวเองเนี่ยเอาไขมันข้างในมาใช้มันก็ได้ ใช่ไหม ไม่ได้กินอย่างที่ใจปากต้องการอย่างเคยๆก็ ให้ร่างกายมันกินไขมันข้างในมั่งมันจะได้แข็งแรงนะ มีใจเข้มแข็ง วันโกนวันพระของเราชาวพุทธเมืองไทยมีวันโกนวันพระก็เลือกมาหรือวันหยุดอะไร นะอย่างน้อยศีลห้าเราจะมั่นคง อย่างนี้เพื่อนมาชวนก็ บอกกันตรงๆนะถ้ามันไม่ยินดีกับเราก็เลิกคบเถอะ <laughs> ชวนคนเลิกคบ เพราะว่าแม่นนะแต่มันก็อย่างว่าเนาะก็ให้คบเพื่อนที่มันปรารถนาดีกับเรามันก็ดีไม่ใช่เอาแต่ใจ นะเพื่อนที่เอาแต่ใจถึงเวลาสถานการณ์หนัก ขึ้นมาจะทำยังไง มีแต่กินกับเที่ยวเว้ย นี่ทางจะเห็นหน้านะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเราต้องเด็ดเดี่ยวยืนขึ้นมาเลยตัวเนี้ยเป็นหลักประจำทุกวัน นะแล้วก็การ ให้กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเป็นจาคะการให้ อันนี้ก็เกิดรูปธรรมมันทำให้สังคมเจริญ นะ ทำไป ก็มีศีลห้าอย่างนี้นะ ท่านมีศีลห้าเต็มเลยเดี๋ยวเที่ยวไปเที่ยวยืมทางโน้นทีทางนี้ทีก่อนี้ก่อสิ่งเนี่ยมาใช้นะ ยืมมาทำบุญนี่ไม่สะอาดนะ ต้องเป็นของที่เขาให้มาแล้วด้วยใจจริงอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปกู้ยืมทำบุญเนี่ยเดี๋ยวนี้ ที่ได้ยินเรื่องอะไร ไอ้อะไรนะบวชทีก็ไปกู้อะไรมานะใช่เปล่า นะไม่ใช่นวล จะบวชลูกบวชหลานก็ไปกู้เงินมาทำบุญ <laughs> ก็แย่สิใช่เปล่าบวช7 วันสึกแล้ว ยุ่งเลยเนาะ อย่าไปทำอย่างนั้นนะ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใคร ทำบุญทำทาน แต่ทำไม่ได้ไม่มีตังก็นี่ไงศีลห้าเนี่ยมหาทานเด้อมหาแปลว่าใหญ่ยิ่งเด้อใช่ไหม ก็ละกิเลสเครื่องโลเลในตัวเรานี่แหละนะฝึกตัวเองนะ นี่ศีลห้าดีที่สุด ถ้ามีโอกาสก็เรามีแรงเราก็ช่วยเรามี ความรู้เราก็ช่วยอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาสบายชีวิตให้มันปลอดโปร่งมีการ เคลื่อนไปของทาน กับมหาทาน ไม่สังเกตมหาทานก็ แค่เห็นสัตว์มันกำลังลำบากก็มีจิตอนุเคราะห์จิตอนุเคราะห์มันเสกคุณเรื่อยๆก็เอื้อเฟื้อช่วยเหลือตามความเหมาะสมตามควร ใช่ไหม มันก็มีต้องใช้สติปัญญาอยู่ในสถานการณ์ไหนๆอะไรก็ว่าไป หายใจเข้ารู้เราจะมีศีลมีมหาทานได้ มีศีลห้าครบเราจะต้องมี การเฝ้าสังเกตตัวเอง อย่าเพิ่งบอกว่าฉันศีลครบแล้วใจเย็นๆเราดูก่อนนะนี่ดูก่อนก็คือเฝ้าสังเกตตัวเองต้องตั้งไว้ที่กาย รู้สึกตัวไปในกาย หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัว เวลาที่ใจมันไปทางอื่นที่มันไปอยู่ใน มันเลยจากหมวดศีลห้าไปเนี่ย เลอะ กำลังจะผิดศีลแล้วจะได้รู้ได้เห็น นะเพราะว่า กรรมอดีตแก้อะไรได้ทีนี้ กรรมอดีตเนี่ยบางที มันเจอแล้วความรู้สึกทางใจเกิดแต่ว่า ในอย่างที่โลกสังคมข้างนอกก็เป็นนะที่ว่า บางครั้งก็เกิดจากความเกี่ยวข้อง ด้วยกรรมฝ่ายมืดต่อกันก็ได้อย่างเงี้ยนะใช่ไหมไม่ใช่นวลก็เกิดปิ้งกันขึ้นมาอย่างงี้ ในปัจจุบันที่เรารู้ตัวคนมีครอบครัวแล้วอ่ะก็ต้องเฮ้ยใช่หรือเปล่านะต้องเอะใจ ต้องตั้งสติดีๆนะเรา เพื่ออะไรเพื่อ เราตั้งไว้ว่าเราจะมีศีล อุบาสกอุบาสิกาแก้วนะรัตนะ อุบาสิกาอุบาสกรัตนะผู้เดินตามพระเจ้าก็ต้องตั้งสติดีๆนะพอใจในศีลในธรรมของตนก็ละ บรรดาวิบากที่จะพัดไปอีก ก็ตั้งขึ้นใหม่เป็นคนทรงตัวไว้ในศีล ในมหาทานนี้ แล้วก็เปลี่ยนทิศจากอันเก่าไปเป็นอันใหม่ไปเลย ปัจจุบันเนี่ยที่มีสติอยู่ในกายเนี่ยโอ้สะดวก แล้วก็ได้เห็นตัวเองอีกเพิ่มขึ้นก็ชำระตนในอันที่มืดเนี่ยชำระทิ้งออกไปได้อีก โอ้มีแต่สว่างอย่างเดียวนะเนี่ย ไม่มีเสื่อมเลยนะเนี่ย นะขยันไว้ประกอบทำเครื่องเตือนไว้นะ รู้สึกตัวรู้สึกตัว หายใจเข้ารู้ชัด หายใจออกรู้ชัด นะ ชีวิตประจำวันทีละเฮือก สักเฮือกหนึ่งรู้ว่าลมหายใจกำลังเข้าก็ทำกิจอะไรก็ทำไป นะไม่มีโอกาสเข้าสู่ สถานที่ประพฤติธรรม นะบางคนไม่มีโอกาสเลยก็ต้องพก หนีบไว้เอาเอง เอาโทรศัพท์หรือเครื่องมืออะไรที่จะ สร้างเครื่องเตือนให้เรากลับมาที่ลมหายใจสักนิดหนึ่งเพื่อฝึกการรู้ตัว ต่อยอดสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะ ให้มันงอกงามขึ้น อันที่มืดจะได้ถูกเห็นและถูกละไป นะก็จะได้สะดวกอีกมากมายไกลกอง รู้สึกตัว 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 สาธุ